กินขนมจีน หิว หิวมากพวกเธอ โอ้ กินก่อน ลูกเนียง ลูกเนียงดองฝีมือแม่ฉันเธอ กับขนมจีน มือแล้วนะ เข้ามาแล้ว 240 250 คน อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ เรารู้แหละ พวกเธอแวะกันมาแล้วก็เดี๋ยวเธอไปนู่นอีก ขอบคุณค่ะ กินขนมจีนวันนี้ สวัสดีนะคะ หิวมากเลย ทุกครั้งที่ฉันจะมาหาพวกเธอ ฉันก็หิวทุกครั้งแหละ ลูกเนียง ไส้กรอก ไส้กรอกมาปากซอย <laughs> ใช่ จากกล้องมัวใส่หูฟังมีสายในวันนั้น ใช่ ใช่ <laughs> วันนี้อยากกิน นึกไม่รู้แต่เมื่อเช้า ไม่ได้กินยำขนมจีน อันนี้พี่เป็นขนมจีนน้ำปลาร้า แม่ปุณจ้า น้องโฟก แม่ปุณเอง ขอบคุณค่ะ โฟกอย่าลืมไปกดติดตามแม่นะ โฟกไหนละ <laughs> พูดลูกชาย <laughs> ตอนแรกว่าจะใช้ช้อน ขอบคุณครับโฟก <laughs> หอมแดง ทุบหอมแดง ไม่ได้ตำนะ ทุบหอมแดงกับพริกใส่ ทุบเฉยๆ แล้วก็ใส่พริกป่น อร่อย วันนี้ผักบวบงู ใครเคยกินบ้าง เขาเอา วันก่อนฉันเอามาแกงส้ม อร่อยอยู่ มันกรอบดี ไส้กรอกหน้าปากซอย วันนี้ไม่แกงส้ม ขนมจีน อยู่ภูเก็ตค่ะ คนใต้นี่น้อง อยู่ภูเก็ต สาวพังงาจ้ะ เด็กอยู่พังงา แม่ก็จะงงๆ หน่อย อร่อย ที่ศาสนาพุทธค่ะ ขอบคุณค่ะ หอมเจียว อยากกินกับหอมเจียวอะ จะเป็นยังไง แครอทลวก ผักลวกเธอ บวบงู บวบงู <laughs> แหลงกลางเลย มึงกินทองแดง ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ กินมาสักพักแล้วยังเพิ่งบอกว่าขออนุญาตใช้มือ เอาแครอทจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้น ลูกเนียงนั้นเธอ ลูกเนียงนั้น เอามาดองเธอ ลูกเนียงนั้นนะ ลูกเนียงแก่แม่เอามาเพาะก่อน เธอ เอามาเพาะแล้วก็มาดอง อันนี้ลูกใหญ่แม่หั่นครึ่ง ไม่แข็ง มันดองแล้วมันนิ่มแล้ว มีใครเคยกินไหม ลูกเนียงดอง อันนี้เป็นแผล สวัสดีจ้า มันหรอยเธอ ลูกเนียงดองแม่ฉันมันแซ่บ ของดองแม่ฉันทำหรอยที่สุดแล้ว มีใครไม่ชมแม่ตัวเองทำกับข้าวบ้าง บอกฉันสิ ลองไม่ดูไม่ชมแม่ด้วย แม่เอาแล้วเอาช้อนโคอ้ว <laughs> เอาว่าโคอ้วและไม่ชมตาอดกินข้าวอะ แต่แม่ยังทำกับข้าวอร่อยจริงตัว <laughs> ฝีมือแม่เราอร่อยที่สุดในโลก